160 บาท บลูเบอร์รี่ 3 กิโล 3 กิโลราคา 160 บาท ไม่ต้องไปเก็บแถวไหน ไม่ต้องเหนื่อยไปซื้อตลาดนัดนี่แหละค่ะ ได้กินแบบจุใจมาก อยากให้ดูเต็มๆแบบลูกใหญ่มาก แบบ เท่าลูกกระตาเลย สวัสดีค่ะ มาดูผลงานของสามีว่าได้ขวดมาสักเท่าไหร่ อุ้ยชายหนุ่มได้ขวดมาได้กระป๋องมาแต่ไม่รู้ว่า จะได้เงินเป็นค่าขนมปังของชายหนุ่มไหมอะยังไงเราไปลุ้นด้วยกันสำหรับวันแรกของการเก็บขวดของเราค่ะ วรุตาเจอ9 บาทจ้า นี่ค่ะ9 บาทเลย เก็บเล็กผสมน้อยไปกันต่อเลยค่ะ ถึงห้างแล้วค่ะ เดี๋ยวไปลุ้นกันด้วยกันนะคะ ว่าชายหนุ่มวันนี้จะได้เงินค่าขนมปังไหม แฟนบอกว่านู่นเธอ ขวด โอ้ย นี่จ้ากี่ใบจะเนี่ยโอ้โหนับเรียก1 2 3 4 5 6เก็บเลยจ้า อยู่ที่นี่เงินก็หาง่าย ข้าวของอาหารการกินก็ถูก อะไรจะดีขนาดนี้กันเนี่ย แต่วารุตาไม่อยากอยู่วารุตาอยากกลับไปอยู่เมืองไทยค่ะ เข้าไปเลยจะชายหนุ่มตู้ว่างตู้ว่าง วันนี้ให้เธอคนเดียว เร็ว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  แฟนได้2 ยูโร 22 เซนต์ตองสองกันเลยทีเดียวค่ะ แสดงว่าชายหนุ่มของเราไม่อดขนมปังละจ้า ไปกันเลย วรุตาไม่อยู่3 สัปดาห์รู้สึกมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปเยอะทีเดียวเลยค่ะ มีของแฟนนี่ค่ะ ลูกละ 19 เซนต์วรุตาขอซื้อขนมปัง 50 เซนต์ก่อนค่ะ เป็นขนมปังจากเมื่อวานนะคะ ไม่รู้ว่าราคาเขาเท่าไหร่ เครื่องตัดขนมปังค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ขนมปังก็ได้เงินก็เหลือกลับบ้านค่ะ เป็นอะไรที่สุดยอดมากๆเลยค่ะ ไปกันค่ะ ชายหนุ่มนั่งรอเมื่อยแล้ว ถึงคราวกลับบ้านไป ทานข้าวแล้วก็เดี๋ยวไปดูกันนะคะ ว่าวรุตาวันนี้ได้อะไรมาบ้าง แล้วราคาเป็นอย่างไรกันบ้างสามีบอกว่า เห็นกระป๋อง2ขวด รีบกลับรถไปเอาเลยค่ะ อยู่ไหนอะชายหนุ่ม ไหนอะ ว้าว 9 บาท นี่ค่ะ วรุตากลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าวรุตาได้อะไรมาบ้าง เต็มโต๊ะเหมือนเดิมแล้ววันนี้ช็อปแบบสนุกมากๆ เพราะว่าหลายสัปดาห์แล้วที่วรุตาไม่ได้ช็อปวันนี้ได้ของถูกใจ แทบจะทุกเรื่องเลยนะคะ แล้วราคาบอกได้เลยนะคะ เป็นอะไรที่โดนใจมากวันนี้เดี๋ยววรุตาจะเริ่มต้นอะไรดี เพราะว่าของชอบหมดเลย เริ่มต้นด้วยโยเกิร์ตแล้วกัน โยเกิร์ตนี้นะคะ แพ็คละ 20 บาท น้ำหนักอยู่ที่ประมาณ 500 กรัม 500 กรัม นี่นะคะ แพ็คละ 20 บาท เอาไว้ทานคู่กับมูสลี่ ส่วนกล้วยนี้นะคะ กิโลละ 1 ยูโร ตามมาด้วยมะเขือเทศแพ็ค เขาเรียกว่าตัวนี้เป็นมะเขือเทศเชอรี่ แพ็คละ 20 บาท วารุตาก็เลยจัดเลยค่ะ ยีแพ็ค 2 ยูโร ตามมาด้วยอาหารเช้าของแฟน เป็นแฮมนะคะ 5 แพ็ค 1 ยูโร วารุตานึกถึงวันที่ไปซื้ออาหารให้แฟนที่เมืองไทย แพงมาก แล้วมาดูนี่นะคะ สตรอเบอรี่แพ็คละ 40 บาท แพ็คละ 1 ยูโร วารุตาเอาไปให้แม่ย่าแพ็คหนึ่งแล้วค่ะ ตามมาด้วย 1 ยูโร 40 บาท ตามมาด้วยชีสของแฟนนะคะ นี่แพ็คละ 1 ยูโร 40 บาท วารุตาก็เลยจัดมาให้ นี่เลยค่ะ 5 แพ็คแฟนกินไปแล้วแพ็คหนึ่ง ส่วนตัวนี้เป็นแฮมน่ากินมาก 2 อัน 40 บาท อันละ 20 บาท แพ็คละ 20 บาทค่ะ ตามมาด้วยของโปรดของวรุตานั่นก็คือลูกอาโวคาโด อาโวคาโดนี้นะคะ 10 ลูก 3 ยูโรวารุตาตีง่ายๆไปว่า 1 ยูโรเท่ากับ 40 บาท เท่ากับ 120 บาท 10 ลูก 120 บาท เมืองไทยวรุตาไปดูนะคะ อาโวคาโดกิโลแพงมาก กิโลตั้งวันนั้นไปดู 100-200 บาททีเดียวเลยค่ะ ส่วนอีกร้านหนึ่งขายกิโลละ 60 บาท วารุตาก็เลยจัดค่ะ นี่ค่ะกิโลละ 60 บาท ส่วนตัวนี้ 10 ลูก 10 ลูก 120 บาท วารุตาไปเห็นกิโลละ 60 บาทก็เลยลูกโตกว่ากันเยอะเลยนะคะเนี่ย นี่ก็เลยจัดมาอีกแล้วค่ะ แล้วก็ตามมาด้วยแครอทกิโลละ 40 บาท วันนั้นไปที่ห้าง แครอทก็ขายกิโลละ 19 บาท อันเนี้ยกิโลละ 40 บาท ก็ถือว่าราคาไม่ต่างนะคะ เมืองไทยกับเมืองนอก ส่วนตัวนี้แตงกวากิโลละ 80 บาทค่ะ หอมใหญ่กิโลละ 40 บาท ตามมาด้วยมะนาวของเปรี้ยวๆของคู่กับวารุตากิโลละ 40 บาท ตัวนี้ก็เรียกเลมอนนะคะ วารุตาเคยเห็นรถที่เขาวิ่งขาย เขาขายมะนาวกิโลละ 60 บาทเหมือนกับที่นี่เลย แล้วก็ตามมาด้วยส้มแมนดารินกิโลละ 60 บาทค่ะ แล้วก็ตัวนี้วารุตาไปเจอน้องคนไทย ก็บอกว่าพี่ส้มตัวนี้อร่อยนะ พี่ซื้อไปนะ นี่ส้มตัวนี้อร่อยมาก วารุตาก็เลยลองชิม ชิมเสร็จแล้วติดใจเธอบอกว่าเป็นส้มที่มาจากประเทศอิสราเอล เดี๋ยววารุตาแกะให้ดู ติดใจเลยรีบซื้อกันใหญ่เลยค่ะ อร่อยมากกิโลละแค่ 60 บาทเองดูนี่ดูเนื้อ ดูเนื้อนี่ค่ะ วารุตากินให้ดู อร่อยมาก มันอร่อยยังไงเหรอ วารุตากำลังจะบอกว่า คือเนื้อเขาแน่นมาก แล้วรสชาติก็หวานแบบ เขาเรียกว่าไงอ่ะ คือมันเป็นขนาดแมนดารินตัวนี้นะคะ แมนดารินตัวนี้ที่กิโล 60 บาทเหมือนกัน ยังไม่อร่อย อุ้ย ยังไม่อร่อยเท่ากับส้มแบบนี้เลย คนละเรื่องกันเลยค่ะ อร่อยมาก อร่อย ร้อนๆแบบเนี้ย วรุตาชอบนี่ค่ะ แตงโม แตงโมลูกอย่างใหญ่ บังหน้าวรุตามิดลูกละ 3 ยูโร 3 4 12 ลูกละ 120 บาท ก็บอกว่าถ้าเธอซื้อไป 2 ลูก ฉันให้เธอลูกละ 2 ลูก 5 ไอ้ 2 ลูก 200 บาท วรุตาก็เลยจัดมาเลยค่ะ อันนี้ค่ะ 2 ลูก 200 บาท ตีว่าลูกละ 100 บาท แล้วก็สุดท้ายท้ายสุดวรุตาจะบอกทุกๆท่านว่า คือวันนี้ยกมาเป็นลังเลยค่ะ เดี๋ยวให้ดู แหมเพิ่งมาถึงก็จัดจ็อบให้เต็มๆไปเลยค่ะ โอ้โห นี่อยากให้ทุกคนดูวรุตาซื้ออะไรมา บลูเบอร์รี่ ลังหนึ่งเลยวรุตาให้ดู แบบเยอะมาก ลังนี้ เดี๋ยวนะคะ วรุตาขอดูว่ามีน้ำหนักกี่กิโล 3 กิโล ลังละ 3 กิโล ราคาเท่าไหร่รู้ไหมคะ 160 บาท บลูเบอร์รี่ 3 กิโล 3 กิโล ราคา 160 บาท ไม่ต้องไปเก็บแถวไหน ไม่ต้องเหนื่อยไปซื้อตลาดนัดนี่แหละค่ะ ได้กินแบบจุใจมาก อยากให้ดูเต็มๆแบบลูกใหญ่มาก แบบเท่าลูกกระตาเลยนี่ ใหญ่สุดๆและเยอะมาก เป็นอะไรที่ตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ เพิ่งมาถึงเยอรมันก็เลยจัดเต็มจัดเต็มค่ะ แล้วก็จากที่วรุตามาที่นี่นะคะ ก็เลยมีความรู้สึกว่า ที่นี่ของกินจะถูกกว่าประเทศไทยเยอะมาก ก็เลยงง ว่าทำไมในเมื่อประเทศไทยเป็นแหล่งอาหารเขาเรียกว่าเป็นแหล่งครัวของโลก แล้วทำไมอาหารในประเทศไทยถึงแพงกว่าในประเทศเมืองหนาว ซึ่งเขาไม่สามารถผลิตอะไรได้เลยนอกจากสั่งซื้อเข้ามา แต่ทำไมเอามาขายในประเทศถึงได้ถูกนะ วรุตาก็ไม่เข้าใจใครที่รู้คำตอบเขียนใต้คลิปมาให้วรุตาได้รู้ด้วยนะคะ ขอบคุณล่วงหน้าค่ะ เดี๋ยวเจอกับวรุตาในคลิปหน้า อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมช่วยปลูกต้นไม้ให้วรุตาคนละต้นกันด้วยนะคะ เอ๊ะ มันเกี่ยวข้องอะไรกับไอ้ไปซื้อกับข้าวเนี่ย เกี่ยวกันค่ะ ถ้าเราไม่มีต้นไม้เราก็จะไม่มีอาหารกินค่ะ เดี๋ยวเจอกันนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย